โอเคนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 นะ ผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ true x นะครับ กล้อง true x เป็นประมาณนี้ก็เลยนะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ได้ทำการทำคลิปเกี่ยวกับกล้อง true x ไปเรียบที่เรียบร้อยเนาะ ทีนี้จะมาสอนวิธีการดูภาพนะครับ การบันทึกวิดีโอเหตุการณ์นะว่ามีคนเข้าบ้านหรือว่ามีคนร้ายเนี่ยเข้าบ้านมาขโมยของหรือว่าโจรเข้าบ้านนะครับ แล้วทีนี้ มีคนแอบเข้าประตูเราที่บ้านเรานะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะ อันนี้จะเป็นตึกโรงเรียนนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นโรงเรียน Q2B Academy นะครับ แต่มันจะเป็นบ้านของผมเองนะ บ้านเนี่ยไม่ใช่บ้านไม่ใช่ของผมหรอก มันจะเป็นชื่อของพ่อผม พ่อผมนี่เป็นคนซื้อนะครับ เป็นคนเช่าบ้านนะครับ ซื้อบ้านนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นตึกโรงเรียน นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำให้ดูกันเลย อันนี้เป็นโรงเรียนที่ผมอยู่นะ มันจะเป็นตึกนะครับ ตึกใหญ่ๆนะครับ เป็นแบบเช่าบ้านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตอัดหน้าจอเพื่อเห็นภาพกันเลยนะท่านผู้ชม มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอัดหน้าจอนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็ได้ทำการอัดหน้าจอที่เรียบร้อยเนาะ ทีนี้นะครับ เรานี่ไปดาวน์โหลดแอปนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่า true x มันพิมพ์ยังไงเนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ เข้าที่ Play Store ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ true x นะครับ กด true x ก่อนนะครับ แล้วเราก็กดติดตั้ง อันนี้ผมกดติดตั้งแล้ว ถ้าใครยังไม่ติดตั้งมันจะขึ้นคำว่าติดตั้ง ถ้าใครติดตั้งแล้ว ก็มันจะขึ้นคำว่าเปิด อันนี้ผมติดตั้งแล้วนะ ถ้าใครมีข้อความบอกว่าติดตั้งนะครับ เราก็กดที่ติดตั้งเลยนะครับ เราก็กดที่คำว่าติดตั้งนะครับ ถ้าใครติดตั้งแล้วก็กดเปิดเข้าไปนะครับ กดเปิดเข้าไปปึ้งอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ ผมนี่ใช้เน็ต 5G ก่อนนะครับ ใช้เน็ต 5G นะครับ อันนี้เขาจะให้เราใส่รหัสของเรานะ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะ ของใครของมันนะ ของใครของมันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรหัสไม่เหมือนกันนะครับ ของใครของมัน นะครับ นี่ ของผมนี่ก็ได้ทำการนะครับ ได้ทำการอะไรนะครับ ได้ทำการซื้อ เขาเรียกว่า ติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้าน True รายเดือนนะครับ เป็น True ออนไลน์ไม่ใช่ True แบบรายเดือนมือถือนะ ไม่ True Move S รายเดือนมือถือไม่ใช่นะ ไม่ใช่ True Move S รายเดือนมือถือ มันจะเป็นอะไรอะเขาเรียกว่า เน็ตบ้าน True ออนไลน์ที่ทำการติดนะครับ ติดตั้ง นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ได้ทำการติดตั้งไปตั้งแต่ตอนนู้นและตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ตั้งแต่ วันที่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็จำวันที่ไม่ได้นะมันสับสนเยอะเกินนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยเนาะ ผมอาจจะจำวันที่ไม่ได้ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ <laughs> นี่ตั้งแต่วันที่ 18แล้วนะทุกคนนี่ 18 นะครับ 18 วันจันทร์นะ 18 สิงหาที่ผมที่ให้ช่างมาติดตั้งบ้านผมนะครับ มันจะเป็นตึกโรงเรียนนะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีเดี๋ยวมันจะ คลิปมันจะยาวเกินเนาะมันจะยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดตรงนี้ไปก่อนนะท่านผู้ชม โอเคนะครับก็เมื่อกี้ก็ได้ทำการทำที่บอยเนาะทีนี้ เราก็มาดูที่คำว่า 2x นะครับกดเข้าไปที่ 2x เลย นะครับเพราะว่านี้ผมตัดคลิปไปเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวท่านผู้ชมจะดูไม่เข้าใจกันแล้วท่านผู้ชมจะย้ายคลิปของผมผมอาจจะไม่ได้ยอดวิวนะครับวันนี้ก็อธิบายสั้นๆก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินเดี๋ยวมันจะยุ่งยากนะครับเดี๋ยวมันตัดต่อยุ่งยากใช้เวลานาน นะครับนี่กดเข้าไปที่คำว่า start camera นะครับอันนี้ผมอัดหน้าจอหรือยัง อัดเรียบร้อยนะ วิธีการดูนะครับมันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหม นี่อันนี้ มันเขาเรียกว่า บันทึกภาพเหตุการณ์จำกัดพฤติกรรมไงจำกัดเหตุการณ์ว่ามีใครเข้าบ้านเราหรือเปล่านะครับอันนี้จะเป็นของผมเองนะซึ่งมันจะเป็นบ้านผมนะครับมันจะเป็น กระจกนะครับเป็นกระจกแบบประตูนะเป็นประตูกระจกเขาเรียกว่า เดี๋ยวเขาเรียกว่าประตูกระจกนะ เขาเรียกว่าประตูกระจกนะครับที่ผมนี่ ได้ทำการติดตั้งไปตั้งแต่ตอนนั้นนะครับอันนี้ก็มืดแล้วนะครับ นี่เขาเรียกว่าประตูกระจกนะครับนี่มันจะเป็นประมาณนี้มันจะมีรถสีขาวๆมานะครับท่านผู้ชมดูตามหน้าจอไปเลยนะอันนี้ผมอัดหน้าจอที่เรียบร้อยเนาะอัดแล้ว นะครับนี่เขาเรียกว่าประตูกระจก นะครับนี่อันนี้คือคนนะครับอันนี้คือผู้หญิงนะครับก็คือแม่ผมเองแม่ผมมา เขาเรียกว่าเอาเก้าอี้เข้าบ้านเนาะอันนี้ก็คือแม่อันนี้แม่ผมเองไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะเป็นโจรอันนี้ไม่ใช่โจรนะไม่ใช่คนร้ายนะไม่ใช่ตำรวจนะ อันนี้เป็นแม่ผมเองนะครับแม่ผมที่ทำการอะไรวะเขาเรียกว่า ทำการเอาของเข้าบ้านเนาะอันนี้จะเป็นเก้าอี้ นะครับให้ดูตรงนี้ไว้ก่อนนะครับวิธีการเปิดเสียงนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปหน้าต่อไปนะครับคลิปนี้ก็มาให้ดูเฉยนี่กำลังเดินเข้าบ้านมานะเห็นไหมเดินเข้าบ้านมานะครับมันจะเป็นประมาณนี้จะมีคนเข้าบ้านนะครับวิธีการดู นะครับนี่ กดตามผมเลยเพราะว่าผมสอนไปแล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจนี่ นี่ครับ อันนี้คือเข้าโรงเรียนนะไม่เกี่ยวกับการขโมยของนะอันนี้คือเข้าบ้านจริงๆนะครับจะเป็นคนรู้จักนะครับอันนี้จะเป็นคนรู้จักครอบครัวผมเองนะครับก็คือคนรู้จักอันนี้จะเป็นแม่ผมแล้วก็เป็นพ่อผมถ้าเข้าโรงเรียนนะ วิธีการเลื่อนนี่เห็นปะ เลื่อนแบบนี้ ก็เลื่อน เลื่อนต่ำลงแบบนี้ครับอันนี้คือลงนะอันนี้คือต่ำนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่า มันจะเป็นโจรเข้าบ้านหรือว่ามันจะเอาของไม่ดีมาให้เราหรือเปล่ามันจะเป็นอันตรายไหมเราก็กดที่ตรงนี้นะครับกดลงแบบนี้นะครับมันจะเห็นตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นของผมจริงนะ อันนี้เป็นรถของผมจริงถ้าเป็นรถของคนอื่นแล้วมาจอด แล้วมีคนมาขโมยเราก็ดูไปได้นะครับหรือว่ามีคนร้ายมาขโมยนะครับเลื่อนขึ้นแบบนี้เห็นปะ เลื่อนแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะท่านผู้ชมก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ มาสอนดูภาพข้างนอกนะครับว่ามีใครเข้ามาหรือเปล่าจริงๆที่ผมไม่จำลองเหตุการณ์มันไม่ใช่โจรหรอกมันไม่ใช่คนร้ายมันไม่ใช่คนรู้จักคนแปลกหน้าหรอกมันไม่เข้าบ้านนะครับจะเป็นแม่ผมเองที่ผมทำการดูให้ดูนะ และทีนี้ขออีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอย่า ไปให้ใครเข้าประตูบ้านนะถ้าเป็นประตูโรงเรียนนะครับไม่งั้นคนอาจจะเข้าบ้านไว้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมติดตั้งคีย์การ์ดไว้นะติดตั้งคีย์การ์ดใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง นะครับแล้วทีนี้ เราก็ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงเลยนะครับเราไม่ต้องไปให้ใครเขาดูชื่อเราอย่าไปให้คนอื่นหรือคนรอบข้างคนอื่นที่ไม่ไว้ใจเข้าโรงเรียนเรานะไม่ว่าจะเป็นผู้อื่นหรือว่าคนอื่นนะครับหรือว่าจะเป็นพ่อแม่เรานะพ่อแม่เราก็เข้าได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าอย่าให้เขาเข้าบ้านถ้าไม่รู้จักคนแปลกหน้าหรือว่าคนร้ายนะครับไม่ดีไม่ร้ายนะครับก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับโอเคฝากกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปนะครับไปแล้ว ฝากกดติดตามไปด้วยนะอย่าลืมถูกใจกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะไปแล้ว